I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
โอเคนะฮะก็กล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยทุกคนนะครับ วันนี้พออยู่กับผมนะฮะ The Time Gamer ที่จะมาแจก mod GTA SAN นะครับ เป็น mod ตัวนี้เป็นของใครมาดูกันนะครับ เป็นของพี่ วาย ที ดี อีกเช่นเคยนะครับ เขาเนี่ยขอให้ผมได้มาแจก MOD เยอะๆนะครับ MOD ของเขานะครับ อันนี้ผมจะหยิบ MOD ตัวหนึ่งที่ลงง่ายที่สุดนะครับ ของที่แบบไม่ต้องมี คีโอ ไม่ต้องมีเอ่อ จี ที เอ เอาไว้ลงตัวเสริมนะครับ ที่เป็น จี ที เอ ของ จี ที เอ สาม หรือเป็นพวก shader ทั้งหลายนะครับ อ่า อันนี้ลงแบบง่ายๆเลยนะครับ มา มาดูกันเลยนะครับ ลงแบบง่ายๆนะครับ อันนี้จะเป็นลิงก์โหลดนะ ที่จะเป็น MOD ที่ผมหยิบมาเนี่ย เป็น MOD ที่ทุกคนอาจจะตามหาก็ได้นะครับ เป็น MOD ตัวหนึ่งที่สามารถเอาไปวัดความเร็วได้ นั่นก็คือไมล์เข็มไมล์วัดความเร็วนะครับ ที่หลายคนต้องการนะครับ อันนี้อ่ะกดดาวน์โหลดไปนะครับ มันจะดาวน์โหลดให้เรานะครับ อันนี้แต่อันนี้ผมดาวน์โหลดแล้ว ไฟล์ทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ หนึ่งจุดหก เอ็ม บี หรือไบต์นะครับ ประมาณไม้เออ ประมาณ โอ้ย ผมพูด <laughs> ผมพูดผิดนะ เออ M เอ็ม บี ไบต์นะครับ กิกะไบต์อะไรไบต์อะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับ ที่ใครหลายคนตามหานะครับ ดาวน์โหลดแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนั้นนะครับ ดาวน์โหลดแล้วให้เราเนี่ยไปตรงที่ดาวน์โหลดที่ผมเคยบอกไปที่ไปโหลดตัวเกมนะครับ สองพันสิบเจ็ด นะ แล้วมันก็จะได้ไฟล์ WinRAR อย่างนี้นะครับ ใครหลายคนที่แบบ แบบรวดเร็วกระทัดรัดแบบมีตัวเกมอยู่แล้วก็กดเข้าไปงี้ นี่กดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ กดเข้าไปงี้โดยที่แบบไม่ต้องแตกไฟล์ หรือท่านอยากแตกไฟล์เก็บไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะสอนแตกไฟล์ดีกว่านะครับ เดี๋ยวใครหลายคนแบบไม่เข้าใจว่าการแตกไฟล์ไฟล์ WinRAR มันเป็นยังไงนะครับ อ่านี่ การแตกไฟล์ไฟล์ WinRAR นะครับ เอ่อ ถ้าเป็นของตัวบนอะตัวบนที่มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย อันเนี้ยสามารถแตกไฟล์ไปยัง shader อื่นได้นะครับ แต่ตัวนี้จะแตกไฟล์ไว้หน้าเดสก์ท็อปหรือเราไปสร้างไฟล์มันไว้เราก็สามารถเอาให้มันทับอยู่ในนั้น หรือจะให้มัน แตกไฟล์ออกมาแบบแยก shader แยกไฟล์ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ผมจะอ่ะเอาตัวด้านบนก่อนนะครับ ตัวด้านบน อ่าผมจะไปไว้ที่ไดไดดีนะครับ หรือไดหนึ่งอ่ะเออที่ทุกคนเคยรู้นะครับ อ่านี่ ผมจะเอาไปใส่กับตัวตัว shader นี้นะครับ ไฟล์นี้ชื่อนี้นะครับ อ่ากดโอเคไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรียบร้อยปุ๊บให้เราเข้าไปที่ shader ตัวไฟล์ของมันนะครับ ตอนนี้แตกไฟล์เสร็จเรียบร้อย shader ได้ดีนะครับ ได้ดีแล้วก็นี่มาที่นี่ มันจะชื่อว่า ชื่อว่าชื่อว่าเป็นเข็มไม้นี่ เข็มไม้ วาย ที ดี เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเอาลงไฟล์ถูกแล้วนี่ แต่ทำไมมันไม่มันไม่ขึ้นล่ะอ่ะตัวนี้หรือเปล่า ดูซิ ผมว่าน่าจะใช่แหละนะครับ ไม่ใช่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะใช่ใช่ผมว่าใช่อะอ่า ตอนนี้ผมกด น่าจะเป็นตัวนี้แหละครับนะ นี่ตัวมันขึ้นมาละ อ่า นี่นะครับ ตัวที่เราคุ้นเคยกันดีและเคยเห็นนะครับ เป็นของตัวนี้นะครับ เป็นไมค์เข็มวัดไมค์ที่เราเคยเห็นกันในตัวเกม เอ็ม ไอ บี ที่พี่ วาย ที ดี เขาเล่นนะครับสำหรับพี่เขาก็แจกมาแล้วนะครับ เคยแจกมาแล้วในเมื่อปีก่อนๆนะครับ ที่ผ่านมา สาม ปีที่แล้ว อ่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่า สาม ปีที่แล้วที่พี่เขาเคยแจกมา ใน mod วันเนี้ยผมเอากลับมาแจกจิบมาก็เพราะว่ามันเป็นมันยังเป็น MOD ที่สมัยใหม่อยู่ ยังเป็น MOD สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่นะครับนะผมก็เลยหยิบมาแล้วผมขออนุญาตเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ขึ้นรถไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวตัวลง mod ตัวเนี้ยมันสามารถลงได้เลยแบบไม่ต้องอะไรนะครับ เป็นตัวเกม original ก็ลงได้เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้จะให้เราหาไฟล์นะครับ หาไฟล์ทั้งหมด หาไฟล์ตัวเกมว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ อ่า นี่ไฟล์ตัวเกมผมอยู่นี่นะครับ เป็นตัวเกมที่ผมไปโหลดมาคลิปที่แล้วนะครับ ตัวเกม สองพันสิบเจ็ด ที่ผมไปหยิบมา เอามาสอนทุกคนนะครับ มาแจกทุกคนนั่นแหละ อ่ะ กดโอเคไป มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ ผมก็จะกดตัวนี้ในการทำทำการลงนะครับ พอลงปุ๊บมันก็จะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะแป๊บเดียว กด connect เสร็จนะครับ เรียบร้อย เราจะเก็บไว้หรือไม่เก็บไว้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ไฟเวลาตัวนี้ ผมแต่ผมว่าขอแนะนำว่าเก็บไว้ดีกว่านะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับ mod mod ตัวนึงนะครับ ที่ยังคง ล่าสุดและทันสมัยอยู่นะครับ เป็น มอด สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นมอดตัวใหม่แต่อาจจะเป็น สาม ปีที่แล้วนะครับ อ่า ผมได้หยิบยืมเอามาแจกนะครับ แจกต่อ เผื่อใครต้องการแบบไม่ต้องการแบบยุ่งยากอ่ะ เออ นะครับ ไม่ต้องการแบบมอดยุ่งยากแบบมอดลงนู่นลงนี่ลง shader มีตัวเสริมมีตัวนู่นตัวนี่นะครับ ไม่ต้อง นะครับ ตัวนี้สามารถกดคลิกแล้วก็แตกไฟล์แล้วก็ลงได้เลยนะครับ ลงได้แบบ original และไม่มีตัวเกมเด้งไม่มีตัวเกมหลุดนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมและช่องพี่ วาย ที ดี ซี กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โอ้ย